สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้เปิดราคา ชาโลเล่ เลือดสูง สวยๆทั้งนั้นพี่น้องนะฮะ มีทั้งแม่ลูก แม่ท้อง นะครับ วันนี้หลายคู่หลายตัวหลายราคา นะฮะพิกัดวัวอยู่ที่ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง เบอร์โทรติดต่อ ตามที่ขึ้นให้ได้เลย พี่น้องครับ วันนี้ บอก ได้เลยราคา คุ้มแน่นอนนะครับ แม่ลูกแม่ท้องเนี่ย หกหมื่น กลางกลางหกหมื่นไปปลายๆ นะครับติดตามชมให้จบคลิปครับผม แล้วผมจะค่อยๆไล่เลียงให้ดูให้ชมทีละตัว เอาละครับไปดูคู่แรกกันเลยครับ ผมเริ่มจาก แม่ลูกคู่นี้ นะฮะ แม่เนี่ยท้อง นะครับประกันท้องเลยนะครับท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าจำนวนเดือนไม่แน่ใจพี่น้องครับนะฮะจำนวนเดือนไม่แน่ใจ ท้องที่สี่ ในท้องนะครับ นะฮะท้องที่สี่แล้วก็วันนี้ มาคู่กับลูกสาวก็คือตัวนี้แหละ นี่ฮะเห็นท้ายสวยๆอยู่ตรงนี้ครับ แม่ลูก ตัวเมียนะครับแม่ท้องพูดง่ายๆแม่ท้องลูกเดินตามนั่นแหละ นี่ฮะ คู่นี้ เปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทพี่น้อง นี่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท ดูเอาครับ ดูแม่นะฮะ อ่าท้องที่สี่ นะครับลูกตัวที่สามคือตัวนี้ นี่ครับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทคู่แม่ลูก โทรมา ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยครับผม ถัดมาก็เป็นแม่ลูกอีกเช่นกันพี่น้อง นะครับตัวแม่ก็คือตัวนี้แหละครับ นี่นะ ดูแม่นะครับผม สวยงามจริงๆนะครับ แม่เนี่ย ผสมไปแล้ว นะครับผสมกับพ่อพันธุ์คุมฝูง ไม่แน่ใจว่า ท้องหรือยังอันนี้ไม่กล้ารับประกันต้องเรียนตามตรง นะครับไม่รับประกันนะครับตัวนี้แต่ว่าผสมไปแล้วนะครับ มาดูตัวลูก นี่ นี่ฮะ ลูกตัวเมียพี่น้อง นะครับแม่ลูกตัวเมีย ลูกเนี่ย ประมาณสัก สิบเดือน นะครับลูกประมาณสักสิบเดือนได้ นะฮะ ดูนะครับเอาละครับทีนี้ มาถึงช่วงบอกราคา แม่ลูกคู่นี้เนี่ยฮะที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ยครับ ขาวๆสวยๆเนี่ย หกหมื่น เจ็ดพัน บาท แม่สูงประมาณเกือบเกือบร้อยสี่สิบได้ ลูกเนี่ยมีร้อยยี่สิบ นะครับตัวลูกมีร้อยยี่สิบนะฮะหกหมื่นเจ็ดพัน บาทพี่น้อง เป็นราคาขายแล้วนะครับ นี่ แม่ลูกตัวเมีย นั่นนะครับลูกเขา เอาละครับโทรมา ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยครับผม ถัดมาพี่น้องครับเป็นแม่ท้องอีกตัวหนึ่ง สวยงามจริงๆพี่น้อง นะฮะตัวนี้ขนสวยเลยนะครับ ตัวนี้ท้องเหมือนกันนะครับผมท้องประมาณ สามเดือน นะฮะท้องประมาณสามเดือนส่วนสูงเนี่ยมีหนึ่งร้อยสี่สิบบวก นะครับส่วนสูงนะฮะ นี่ครับใบหน้าอัตลักษณ์ ชัดเจนครับผม นะฮะส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ท้องสามเดือนท้องพ่อพันธุ์คุมฝูง นะครับ ตัวนี้ บอกไว้ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาท นะครับ ห้าหมื่นสองพัน บาทเป็นราคาขายเลยพี่น้อง นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมหนึ่งครับอาจจะย้อนแสงนะครับมุมนี้ อะดูท้ายก่อนนี่ ท้ายเป็นแบบนี้เลย นะครับดูนะฮะ ดูเอาครับ นี่ สวยนะครับหลังตรง นะฮะ ขนเนี่ยสวยเลยหยิกหย่อยเลยนะครับ ห้าหมื่นสองพัน บาท นะครับโทรมา ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยครับ ถัดมาครับผม ทีเด็ดอยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง ตัวนี้เลือดสูงเลยนะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยดูเอาแล้วกันนะฮะ ให้ภาพมันฟ้องพี่น้องเลยแล้วกันนะครับตัวนี้สาวท้องแรกพี่น้อง นะฮะส่วนสูงประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกได้แต่ความยาว เนื้อหนังกระดูก อัตลักษณ์ครบมากๆท้องกับ ฟาบัส พ่อพันธุ์ชื่อดังครับผมผสมเมื่อวันที่สิบหกเดือนหก ปีหกหก กำหนดคลอด วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสามปีหกเจ็ดมีนานี้ก็คลอดแล้วครับผม นี่ อ่ะดูใกล้ๆ ใบหน้า ครบเครื่องครับตัวนี้ นี่ฮะ ดูเอาครับ สวยงามทีเดียวตัวนี้ นะฮะเอาละครับราคา วันนี้ ยอมขาดทุนครับผม แปดหมื่นห้าพัน บาท ท้องฟาบัสท้องแรก ดูนะฮะท่าดงท่าเดินท่ายืน โอ้โหสวยงามสวยงามมากๆครับ นี่ ดูเอาครับพี่น้อง เบอร์โทรติดต่อขึ้นไว้ตรงนั้นแหละครับกดเข้ามาได้เลยวัวอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง พี่น้องครับเมืองระยองนี่ก็ไม่น้อยหน้าจังหวัดอื่นเลยนะครับในเรื่องของวัวงามนะฮะ ดูอย่างเช่นตัวนี้ครับ ครบเครื่องจริงๆเดี๋ยวผมให้ดูท้ายนิดนึง อ่ะ นี่อาจจะย้อนแสงนะครับมุมนี้แต่ว่าดูเอาครับ นี่ฮะดูท้ายนะครับ สาวท้องแรกพี่น้องท้องกับฟาบัสพ่อพันธุ์ชื่อดัง นะฮะลูกของฟาบัสเนี่ยพี่น้องก็น่าจะเคยเห็นบ้างแล้วล่ะครับ นี่ ตัวนี้ แปดหมื่นห้าพัน บาท เป็นราคาขายเลยนะครับตัวนี้นะฮะ เอาละครับไปดูอีกตัวหนึ่งกันครับ เอาละครับพี่น้องครับคู่สุดท้าย เป็น แม่เลือดสูงเหมือนกันตัวนี้ดูนะฮะ สวยครบเครื่องเลย ผมให้ดูแม่ก่อนนะครับเป็นแม่ลูกนะครับ แม่ ยังท้องว่างอยู่นะครับพ่อลูกเพิ่งคลอดนะครับลูก ออยู่ใกล้ๆแม่เขานั่นนะครับ ดูแม่ก่อนนะครับแม่ เป็นลูกตัวที่สองนะครับเคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว นะครับส่วนสูงเนี่ยน่าจะเกือบเกือบร้อยสี่สิบอะครับ นะฮะชาโลเล่นะครับเกือบเกือบร้อยสี่สิบครับผม ดูหน้าดูตาแม่สักนิดนึง เป็นอย่างไรนี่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  นะครับ ดูนะฮะเชื่องมาก นี่ขนาดลูกยังเล็กอยู่นะครับปกติถ้าวัวมีลูกอ่อนเนี่ยจะดุตัวนี้ไม่ดุเลยนะครับดูนะฮะ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูท้ายหน่อย ด้านข้างเห็นแล้วนะครับดูนมนะฮะ นมสวยนมดีเลย <coughs> นี่ท้ายของแม่เป็นแบบนี้ นะครับ นี่ฮะ ท้ายแม่เป็นแบบนี้ครับ มาดูตัวลูกนี่ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้พี่น้อง ดูท้ายครับผม นี่ฮะ ลูกเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับ ท้ายใหญ่มาก ดูแผ่นหลังนะครับ นี่ บอกเลยครับนี่คือลูกของเจ้า ราเบน <coughs> ตัวนี้ พ่อพันธุ์ชื่อดังนะครับส่งลูกไม่เคยผิดหวังนะฮะ นะครับยิ่งเกิดจากแม่พันธุ์แบบนี้ด้วยแล้วเนี่ย นี่คืออนาคตเลยครับ นะฮะเกิดจากแม่พันธุ์แบบนี้นี่คืออนาคตเลย แม่ลูกคู่นี้ ขายที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทแม่ลูกคู่นี้ สวยงามจริงๆพี่น้อง ดูเอาครับ สำหรับสายเนื้อสายชาโลเล่วันนี้ พูดจาภาษาวัวหามาให้ท่านแล้วนะครับ นะฮะ <coughs> ไม่ว่าท่านจะไปต่อยอดด้วยชาโลเล่หรือท่านจะไปต่อยอดด้วยบีฟมาสเตอร์ แม่พันธุ์แม่บล็อกแบบนี้ รับรองว่าส่งลูกได้ออกมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม เอาละครับพี่น้องครับสนใจ อยากจะมาดูมาชมตัวจริง ยินดีต้อนรับเลยครับ ที่นี่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง เบอร์โทรติดต่อผมได้ขึ้นค้างไว้ให้แล้ว กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ